สวัสดีครับเชษฐาฟาร์มพา ชมหมูป่าครับ วันนี้เชษฐาฟาร์มจับแยกนมนะครับ จับหมูน้อยแยกนมนะครับ เอาออกมาไว้ข้างนอกนะครับ ห้อง หิวนม <laughs> เหลือหาตัวครับเอาออกวันไหนครับ ตอนเย็นก็ จังจะเอาออกได้นะครับเขากินอาหารก่อนตอนนี้แม่เขาให้นะครับ ต้องเก็บออกแล้วครับเพราะว่า ได้ ถึงเวลาแล้วครับ ตัวใหญ่ก็ใหญ่ตัวน้อยก็น้อยครับมันบ่เสมอกันครับมันหลายตัว ครับพี่น้อง อาหารว่างก็จะเป็น ผักเกษตรนะครับ กับหญ้านะครับผักเกษตรกับหญ้า เขาจะได้กินกันนะครับ นี่แม่พันธุ์เขาก็ ป่วยนะครับตัวนี้ป่วย เจ็บขา เดี๋ยวนี้เชษฐาฟาร์มก็เอามาขังนะครับ ขังไว้ อันนี้ตัวผู้นะครับเป็นพ่อพันธุ์สองตัวนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดอยากได้นะครับก็ มาเอาได้เลยนะครับ พ่อพันธุ์ปลาหวายนะครับ สำหรับแม่พันธุ์ปลาหวายก็มีนะครับ แม่พันธุ์ปลาหวายมีอยู่สามแม่พันธุ์นะครับ อันนี้หนึ่งแม่พันธุ์ครับอีกสองอันนะครับทางคน ก็ได้ลูกแรกนะครับ ถ้าอยากได้ก็ มาติดต่อได้เลยนะครับ อันนั้นเป็นหมูแคะ ผสมหมูป่านะครับแม่แรก งามครับ อันนี้ก็จะเป็น หมูแคะผสมปลาให้กันครับ อันนี้เขาจะเป็นสามสายเลือดนะครับ ก็จะมีดูล็อกมาผสมน้ำ กำลังกินหญ้าครับ อันนี้ก็จะเป็นหมูแคะครับหมูแคะ น้องกะทิเอา ถัดไปก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ขังทุกตัวครับตอนนี้ว่านเข่าแล้วครับ ว่าขังว่าใดครับหลุดออกไป กินเข่าเขา นั้นหนอกก็จะมีหญ้านะครับให้กิน ช่วงนี้งดลงน้ำครับ นี่ทาน้ำลง หมุนมัดครับ สถานการณ์หมูก็ ยังด่านปิดอยู่ครับเชษฐาฟาร์มก็ยัง บ่ได้ขายนะครับ ลูกหมูก็เลย ยัง ติด ตกค้างหลายนะครับ นี่ครับหมู กำลังแค่มือแรกครับมือแรกที่เอาออก กำลังกินครับ หลายตัวนะครับมึนกำลังมึนนะครับ มื้อนี้ได้สีเข่าครับ แล้วจะห้ามไม่กินครับ ด้านข้างเขาก็วานเขาครับ ให้นี่เขาวานบ่เกิดนะครับยานไปลงของเขาครับ นะครับกำลังดื้อครับ หลายแห้งครับลูกหมู มีหลายใส่นะครับ เนี่ยน้ำกันเป็นสายนะครับ นี่ครับแม่เขาเป็นปลาไหวทั้งหมดเลยนะครับ ให้ครับ นี่ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้แล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เชษฐาฟาร์มเลยนะครับ สวัสดีครับ